สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์หนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สีหายากไม่ค่อยจะทำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ จะมีเครื่องฟอกอากาศจากโรงงาน แล้วก็จะมีแอร์แถวที่สามนะครับ ซึ่งปกติใน Wish เนี่ยจะไม่มีแอร์แถวที่สามนะครับ แต่ตัวนี้มีให้นะครับ ไฟหน้าซีนอนนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ลองชมดูได้ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟนะครับ ใครหาไว้ใช้งานตัวนี้สุดยอดแล้วครับ สีพิเศษ มีแอร์หลัง แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศนะครับ ซึ่งสุดแล้วครับสำหรับ Wish คันนี้นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครจะซื้อสดตัดสดก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยนะครับ ผ่อนก็ได้นะครับ เดือนละ แปดพันสองร้อย นะครับ สาม ปีนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ สวยใสภายในดูดีมากๆนะครับ ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งาน ตัวนี้ถือว่าแจ่มสุดเลยครับ ครบเครื่องสิ่งอำนวยความสะดวกกับออปชันที่ให้มา ถือว่าดีงามเลยครับ หายากและก็ได้ครบนะครับ ลองชมดูก่อน สวยถูกใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกเรียกว่าถ้าใครชอบคันนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย มีแอร์แถวที่สามก็ถือว่าแจ่มแล้วครับ ปกติใน Wish จะไม่มีนะครับ ตัวนี้แถวที่สองจะเป็นเบาะแยกนะครับ ซึ่งนั่งสบายมากสำหรับครอบครัวขนาด สี่คนห้าคนนะครับ เป็นเบาะแยกแบบนี้เลยนะครับ หาไว้ใช้งาน อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ใน Wish Club Fanpage ใน YouTube ยิ่งมีคนรีวิวแบบชัดๆเลยนะครับ ลองเช็คลองคลิกไปหาข้อมูลดูได้เลยครับ นี่ครับสภาพสวยๆ คันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับ สีสวยทรงดี ออปชั่นแน่น ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจและก็ห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมไปดูรถทดลองขับ จะพาเพื่อนพาช่างไปดูก็ได้นะครับ ช่วงล่างของ Wish นะครับจะนุ่มนิ่มนะครับ เครื่องยนต์ก็จะอึดทนนะครับ ลองเช็คลองหาข้อมูลดูได้นะครับ รถปี สองพันสี่ นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เบาะหลังพับเข้าไปได้ครับ ก็วางพื้นที่ใส่ของเพิ่มขึ้นนะครับ ข้างหลังก็นั่งสบายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีแอร์แถวที่สามแล้ว ซึ่งเป็นส่วนมากที่ Wish ไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยมีนะครับ มีเครื่องฟอกอากาศจากโรงงานนะครับ เบาะแยกอิสระ ลองเช็คลองชมดูได้ครับกับออปชั่นแบบนี้สมาชิกชอบกันหรือเปล่าไหวหรือไม่นะครับ มีซันรูฟนะครับ รูปนี้เป็นตัวอย่างเลยผมหามาให้ดู นี่เลยครับสวยๆนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจรถมือสองถ้าหาเพื่อนหาช่างไปช่วยเช็ค ก็จะทำให้ท่านมั่นใจได้ขึ้นนะครับ ไปเช็คดูว่ามีรับประกันอะไรได้แบบไหนบ้างนะครับ คันนี้สวยครับ ลองชมดูเลย เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับรถครอบครัวที่เน้นประหยัดและเดินทางได้ใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ไปกันได้หลายคนนะครับ ลองอ่านข้อมูลได้ครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับสำหรับรุ่นนี้คัน สีสวยเลยครับ ถ้าใครชอบแบบนี้จัดเลยครับ